สวัสดีชาวลัคนาราศีธนูค่ะ อันนี้เป็นคลิปการพยากรณ์ทั่วไปสำหรับเดือนกรกฎาคม 2564 นะคะ เดี๋ยวเราจะ เลือกไพ่เศียรทั้ง 5 ใบให้ก่อนนะ อันนี้ก็อธิษฐานจิตแทนนะคะ เป็นการ ดูดวงทั่วไป ไม่ได้เอาดวงของใครคนใดคนหนึ่งเข้ามา ดูนะคะ ส่วนถ้าใครอยากจะดูเป็นส่วนตัวของตัวเอง จะเจาะพื้นดวงจริงๆนะคะ ก็ ให้ติดต่อน้องแอดมินเข้ามาได้ ถ้าเกิดว่าเราบุญสัมพันธ์กัน นะคะ เราก็จะได้ ช่วยเหลือให้คำปรึกษาแล้วก็แลกเปลี่ยนความคิดเห็นซึ่งกันและกันนะคะ เดี๋ยวเราดูไพ่เศียรทั้ง 5 ใบก่อนนะคะ ฝั่งนี้เป็นเศียรพระแม่สตรีนะ อันนี้ เป็นเศียรของปู่ปัญจสิงขร อันนี้เป็นเศียรของ ปู่ฤาษีท้าววิรูปักษ์นะคะอันนี้ทำเป็นเศียรยักษ์นะ ทำเป็นเศียรยักษ์ เพราะว่าเรา ให้เป็นปาง แต่ว่าเหมือนบำเพ็ญพจน์อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าครูบาอาจารย์ทำออกมาเป็นหน้ายักษ์นะคะทำกี่ทีก็ได้แบบนี้ก็เลยปล่อยแบบนี้เลย แล้วก็ไพ่สรุปนะคะ เป็นเศียรปู่ยมราชนะกับเศียร พระฤาษีกาลยโกฏ มาคู่กันเลยนะแรงบาปกับแรงบุญของชาวลัคนาราศีธนูนะคะชาวลัคนาราศีธนูเนี่ย ช่วงเนี้ย ให้ระวัง เรื่องอาจจะมีคนนะนินทากล่าวร้าย นินทาให้เสียหายนะแล้วก็ทำให้คับแค้นใจคับข้องใจจน อยากจะหนีไปเลยอ่ะไม่อยากรับรู้ไม่อยากรับฟังปัญหาอะไรต่างๆนานาแบบนี้นะคะอาจจะมีความอึดอัดคับแค้นใจในที่ทำงาน อาจจะเป็นกับเพื่อนกับเจ้านายนะกับงานที่ได้รับมาอาจจะทำให้เราเกิดความอึดอัดแล้วก็กลืนข้าวคายไม่ออกหรือว่าอาจจะเกิดเหตุในครอบครัวก็ได้นะคะที่มีเรื่องมีปัญหาทำให้เราอึดอัดคับแค้นใจแต่พูดไม่ได้ นะชาวธนูก็คงต้องอดทนไปก่อนในส่วนของเรื่องพวกนี้นะคะ แล้วก็ชาวลัคนาราศีธนู ในบางดวงนะคะ อาจจะได้ รับผลในส่วนที่ มันเป็นกรรมเก่าอะค่ะ ที่เราทำเอาไว้นะอาจจะ มีปัญหาเข้ามาในเรื่องด้านต่างๆอย่างบางคนอาจจะมีปัญหาเรื่องครอบครัวบางคนอาจจะไปแสดงออกในเรื่องของงานเรื่องของสุขภาพก็มีนะคะ ชาวลัคนาราศีธนูเนี่ยเดือนกรกฎาคมอาจจะแบบปั่นป่วนนิดนึงนะคะแต่ว่าข้อดีของชาวธนูก็ยังมีอยู่นะข้อดีของชาวธนูคือ ในส่วนของเรื่องงาน เนี่ยจะมีโชคลาภเข้ามาเกี่ยวกับงานที่ทำเพราะฉะนั้นเมื่อกี้บอกว่างานจะอึดอัดจะอะไรจะคับข้องใจอะไรนิดหน่อยก็ถ้ามันมีเหตุมีปัญหาว่าโอเคเราไม่ถนัดงานเรื่องนั้นเราก็พัฒนาตัวเองนะคะเราก็หาทางออกเราก็หาผู้ช่วยมาเราก็หาอะไรมานะคือปัญหาทุกอย่างมีทางออกเพราะฉะนั้นงานของชาวลัคนาราศีธนูจะเป็นงานที่ทำให้คุณได้เงิน แล้วก็เป็น งานที่ ทำให้คุณแสดงผลงานต่างๆออกมาได้ดีเลยดีมากๆด้วยแล้วงานอันเนี้ย ก็จะทำให้ชาวลัคนาราศีธนูเนี่ยได้เงินค่อนข้างเยอะ นะคะแล้วงานบางชนิดที่ ชาวธนูได้ทำไว้มันจะเป็นเหมือนน้ำซึมบ่อทราย นะคะจะซึมเข้ามาเรื่อยๆคือสามารถเก็บเกี่ยว มาได้เรื่อยๆนะคะแต่ว่า จะมีอยู่จุดหนึ่งที่ห่วงในเรื่องงานคือในเรื่องของอารมณ์แปรปรวน อาจจะ ขี้โมโหนิดนึงอาจจะอะไรสะกิดต่อมนิดนึงแล้วก็จะทำให้โมโหอย่างเงี้ยเพราะว่าดูจากเสียงเนี้ยก็คือจะดูแบบ ดูเป็นคนขี้โมโหน่ะ นะก็ให้ในส่วนเรื่องงานนะให้ใจเย็นๆแล้วก็ให้ใช้ คำพูดดีๆกับเพื่อนร่วมงานกับเจ้านายกับลูกน้องก็คือไม่ได้บอกให้โลกสวยแต่ว่าให้ใช้คำพูดที่มันฟังแล้วจรรโลงใจลูกน้องเจ้านายหรือว่าตัวเองอะไรแบบเนี้ยเพื่อที่จะไม่สร้างศัตรูให้งานตัวเองมีปัญหาเพราะว่าตัวเองจะมีอารมณ์ที่โมโหมันมีใครเคยทำแบบเดิมแหละแต่บางทีมันก็จะไม่เข้าตาไง อะไรมันขวางหูขวางตาไปหมดเลยอะนะทีนี้ก็ให้ใจเย็นๆเข้าไว้ก็วิธีแก้ให้ภาวนาตลอดเวลาที่ทำงานนั่นแหละนะคะเพราะว่างานเนี่ยมันจะเข้ามาตรงนั้นตรงนี้ตรงนี้คมคมคมอย่างเงี้ยบางทีเอาไม่อยู่แล้วก็เกิดความหงุดหงิดเพราะว่าครอบครัวก็ บางทีอาจจะเกิดเหตุอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มาเรื่องงานอีกเงี้ยมันก็เลยถาโถมนะด้วยเรื่องเศรษฐกิจสังคมอาจจะทำให้ชาวธนูตึงแบบเครียดตึงเครียดอ่ะ เราก็อาจจะส่งผลไปแสดงออกทางด้าน วจีกรรมมโนกรรมกายกรรมสามกรรมนั่นน่ะ ก็ถ้าภาวนานะคะวิธีแก้ไขให้ภาวนาตลอด24ชั่วโมงหรือว่า12ชั่วโมงที่เราตื่นเวลาทำไมอาจารย์ถึงบอกว่าให้ภาวนา24ชั่วโมงก็หมายถึงว่า ถ้าคุณตื่นนอนมาคุณก็ภาวนาไปได้เลยนะคะพุทโธพุทโธนะภาวนาไปตลอดถ้าคุณทำอะไรเพลินๆเพลินๆอย่างเงี้ยแล้วคุณลืมมันไม่ผิดนะคะคุณก็กลับมาภาวนาเหมือนเดิมก็จะทำให้ชาวธนูอ่ะ เขาเรียกว่าสงบสติอารมณ์แล้วก็ปัญญาจะเกิดในการแก้ไขปัญหาชิ้นงานนั้นๆแล้วปัญหาที่เข้ามาในเรื่องครอบครัวหรือต่างๆนานาด้วยแล้วคุณก็ยังได้บุญสะสมด้วยนะคะภาวนาไปเรื่อยจนถึงเวลานอนที่เราจะนอนเนี่ยเรานอนลาบๆก็ได้ถ้าใครไม่นั่งสมาธินะคะนอนลาบๆแล้วก็เอามือประสานกันแบบนี้นะมือประสานกันเนี่ยแบบลักษณะแบบนี้นะคะ แล้วก็ไว้ตรงที่หน้าอกเรา แล้วเราก็ภาวนาไปเลย พุทโธพุทโธพุทโธแบบเนี้ยก็จะทำให้ใจเย็นแล้วก็คือจะหลับสบายแล้วก็หลับสนิทด้วยให้ทำแบบนี้นะคะ แล้ว ถ้าเรายิ่งจำได้นะว่าเราหลับไปตรงคำว่าพุทหรือตรงคำว่าโธเนี่ย ตื่นเช้ามาเรานึกได้นะแสดงว่าเราน่ะ มีสติสัมปชัญญะครบถ้วนในการที่จะหลับนะคะแสดงว่าคุณน่ะทรงกรรมฐานนั้นทั้งคืนนะจะอยู่ในกรรมฐานในภาวนานั้นทั้งคืนเลยก็จะได้บุญมหาศาลเช้ามาเนี่ย ก็กรวดน้ำแผ่เมตตาให้เพื่อนร่วมงานอีกให้เจ้านายให้ลูกน้องให้ครอบครัวให้ภรรยาให้สามีอะไรก็คือทำไปเพราะว่าได้บุญมาอยู่แล้วนะคะอันนี้มันก็จะเป็นการแก้ปัญหาที่ มันจะเกิดขึ้นกับชาวลัคนาราศีธนูได้ คือว่าเงินก็จะมีแต่ก็ปวดหัวนิดหน่อยนะคะทรัพย์สมบัติที่มีอยู่ก็คือดูจากตรงนี้ ยังอยู่รอดปลอดภัยนะคะเขาบอกว่าให้ชาวธนูเน้นถือศีลก็เมื่อกี้บอกแล้วถ้าไม่มีเวลาภาวนาอย่างเดียวแก้ปัญหาได้ทุกอย่างจบเลยนะคะ เนี่ย เขาบอกว่าให้รักษาศีลห้ามากๆชาวธนูคนไหนที่รู้ตัวว่า เคยสร้างวิบากกรรมอะไรมาก็ตามอ่ะไม่ว่ากรรมจากการฆ่าละหนึ่ง นะ หรือว่ากรรมทั้ง5ข้อที่ผิดศีลห้านั่นน่ะ ก็พยายาม กลับตัวกลับใจแล้วก็มารักษาศีลใหม่ นะคะเพราะว่าคุณได้เศียรปู่พญายมอ่ะ มันเป็นกรรมเก่าที่มันจะต้องเจอเพราะฉะนั้นหลังจากนี้ถ้า ธนูคนไหนที่ฟังคลิปแล้วก็ ตั้งต้นใหม่ อย่าไปสร้างกรรมใหม่นะคะนะมันจะได้กรรมบางอย่างจะได้จบสิ้นไปในชาตินี้จะได้ไม่ต้องรับกรรมแบบหนักหน่วงนะเพราะว่าไพ่เนี่ยเขาบอกให้ถือศีลถือศีลเราจะได้เป็นเทวดานะคะ ในส่วนของเรื่องเงินเมื่อกี้บอกแล้วเงินก็จะมีเข้ามาเรื่อยๆเข้ามาเรื่อยๆนะงานโอเคเงินโอเคนะคะ แล้วก็ เรื่อง ทั่วๆไปเนี่ยของชาวธนูก็จะมีประมาณนี้แต่ว่าเรื่องสุขภาพอีกข้อหนึ่ง นะคะเรื่องสุขภาพเนี่ยให้ระวังเรื่องความเครียดไมเกรนความดันปวดหัวปวดคอบ่าไหล่พวกนี้นะคะจะมีขึ้นมานะ ก็ให้ระวังในจุดนี้แล้วกันแล้วก็พักผ่อนให้พอเพราะว่าดูแล้วถ้าธนูเจอปัญหามากแม้กระทั่งว่างานดีเงินดีคุณก็ต้องพักผ่อนน้อยอยู่แล้วเพราะคุณต้องไปไฟกับงานเยอะเนี่ยมันก็ทำให้ร่างกายนะเสื่อมถอยนะแล้วก็คุณได้เศียรพระแม่สตรีด้วยเพราะฉะนั้นก็คือให้ระวัง ให้ดีเนี่ยเกี่ยวกับสิ่งที่บอกเมื่อกี้แล้วก็ในส่วนครอบครัวนะครอบครัวชีวิตความอยู่ให้ระวังเรื่องเกี่ยวกับไฟ นะไฟฟ้าลัดวงจรอาจจะไฟไหม้จุดเล็กๆน้อยๆจุดเทียนไหว้พระไว้ลืมดับเทียนมันไหม้หิ้งพระไหม้อะไรพวกนี้นะคะแล้วก็ ฟืนไฟเนี่ย คือให้ชาวลัคนาราศีธนูอ่ะคือตรวจสอบให้เรียบร้อยก่อนออกจากบ้านนะปลั๊กกาน้ำร้อนไมโครเวฟปิดแอร์หรือยังปิดไฟห้องน้ำหรือยังอะไรพวกนี้แล้วก็ถ้าสายไฟที่บ้านอะไรมันเก่ามากใช้มา10 ปี 20 ปีก็พยายามเปลี่ยนนะคะเปลี่ยนสายไฟใหม่เอาช่างมาดูนะเพราะว่าชาวลัคนาราศีธนูจะมีกรรมนะกรรมเกี่ยวกับไฟนะในช่วงระยะเวลาเดือนนี้หรือถ้าไม่เกิดก็คือภายในปีนี้เพราะฉะนั้นแก้ปัญหาไว้ก่อนเป็นดีที่สุดนะคะ เรื่องไฟเนี่ยลูกหลานก็อย่าให้เล่นไฟเล่นเทียนเล่นไฟแช็กอะไรจุดกระดงกระดาษอะไรไม่เอานะคะนะกรรมมาจากไฟนะวิบากกรรมมาจากไฟบอกเลยนะแต่ว่าถ้าเกิดสมมติว่าใครพ้นจากวิบากตรงนี้ได้แล้วก็ มันเป็นแค่ช่วงระยะเวลาหนึ่งเท่านั้นแหละที่ทุกคนจะต้องได้รับวิบากในจุดจุดหนึ่งของช่วงอายุน่ะมันมีมาเรื่อยๆนะคะ แต่ว่าคุณได้เสียงปู่กระไรโกรธคือ บั้นปลายชีวิตสุขสบายนะคะมีทุกสิ่งทุกอย่างแค่วิบากกรรมเหมือนกับหลุมอุกกาบาตอะลุ่มๆดอนๆเราต้องเจอตลอดระยะเวลาที่เรามีชีวิตอยู่นะคะแค่เราหลบหลีกเรียนรู้กับมันแค่นั้นเองนะคะแต่ชีวิตโดยรวมของชาวลัคนาราศีธนูยังมีความสุขอยู่นะ ค่ะก็เอาละค่ะอาจารย์ก็ขอจบคำทำนายเพียงเท่านี้นะคะแล้วก็ใครชมคลิปแล้วก็รบกวนกดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe ให้ด้วยกดติดตามไว้ด้วยนะคะเผื่อมีคลิปใหม่ดีๆก็จะได้ฟังก่อนเพื่อน จุดตรงนี้ที่รบกวนเพื่อนๆในทุกคลิปเลยนะคะก็เพื่อเป็นกำลังใจให้อาจารย์กับน้องแอดมิน แทนค่าครูก็แล้วกันนะคะเพราะว่า ทุกคนอยู่บ้านก็ดู YouTube นะเราไม่ได้เจอกันอยู่แล้วนะอาจารย์ก็ไม่รู้จักกับใครอยู่แล้วแต่ว่า ก็มีเสียงอาจารย์ไปนะบางคนก็เปิดฟังจนหลับไปก็มีนะมีคนโทรเข้ามาบอกอาจารย์ฟังแล้วเหมือนอาจารย์เทศเลยอะไรประมาณนี้แล้วก็หลับไปก็อยู่ในกรรมฐานก็หลับไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ ถ้าใครอยากจะเข้ามาคุยกันหรือว่าปรึกษาอะไรอย่างเงี้ยก็ติดต่อน้องแอดมินมาแล้วกันนะคะ เอาละค่ะงั้นขอจบคำทำนายไว้เพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันสวัสดีค่ะ